Come.
ตอนนี้นะคะเราก็มาพาทุกคนนะเพื่อนๆ มาเที่ยวบ้านคนอินเดีย แต่ว่ามันมืดนิดนึงนะ เพราะเรามากันเกือบ3 ทุ่มแล้วนะคะ
Namaste.
เดี๋ยวปูจะเปิดไฟให้เพื่อนๆนะ นมัสเต สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาดามประวัน
Hi.
เบบี้ ดูรูปมัน
ฮัลโหล
โอ้
เอ้ยน่ารัก so cute อ่ะ
กำลังนั่ง
นี่น้องนะคะ <laughs> โอเค อันนี้นะคะ บ้านห้องของประวัตินี่ your room your room โอเค
Yeah, hello.
ว้าว
हाँ।
ว้าว
कल के तो अभी ना है।
Built in นะเนี่ย built in
built-in นะ
हाँ हाँ।
ฮัลโหล
अच्छा मिलते तो चल
Namaste.
โอ้ยจมูกนะเหมือนพ่อเนาะ
जेबो तो हम बतियाई थोड़ा सा।
Are you shy?
बोलो बेटा नमस्ते।
เขินเหรอคะ
อ่า
เอาสัก เหมือนป้าป้า
चिन रहा बाबू। अरे
ยิ้ม เลยยิ้มยิ้ม
चंबा है ना अरे
ให้อุ้มเลย
क्यों ครับมอมทุกบ้านนะ
อ๋อเหรอคุยกับมัมทุกวันเลยเหรอ
เออ
เออ
เอาคุยกับมัมทุกวันเลยเหรอ
มาเมีย
เออ
นึกจมูกวะ
ไปเมืองไทยไหม
จมูกโด่งเนาะ
ไปเมืองไทยไหม
बच्चा अच्छा से बोलो रियान।
ชื่อ
เรียน
रियान।
เรียน
Your name?
เรียน
My name is Philip Mari.
ว้าว
Very Mali very beautiful.
ได้
ใช่
Namaste.
अनि
Your mom?
Mom, yes, my mom.
Oh, namaste
Namaste.
มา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 
mom. เออหมามาถ่ายรูปให้ถ่ายรูปถ่ายรูป photo photo
มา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  หมดตัว
Namaste Namaste
अनि
Namaste.
โอ้
เขาอยู่กันหลาย
โหมากันเต็มเลย
my big sister ना।
คนนะ
Big sister เห รอ
Yeah, big sister.
อ๋อ
ว้า
ญาติเยี่ยม
วเนี่ย
ญาติเยี่ยมญาติ
अनि my sister son.
ไป stay in Bangkok ไหม
อ่ะ go to
Okay.
Go to stay in Bangkok ไหม
Bangkok.
Bangkok जाएगी।
เดี๋ยว
Bangkok.
เรียน
Next time if you go to the Bangkok, I will show you about my home, okay?
โอ้ stay her home.
बोलो okay.
Yeah, you can stay my home.
เออ
บลูเก
Uh-huh.
Okay.
ต้องเอาตัวนี้ไปเนี่ย
อันนี้ก็น่ารัก
อันนี้ต้องการไป
ไป
แบงกอกนะ
อยากไป
เอา
ทุก
Bangkok
พูดทุกบ้าน
เอาเหรอ
พูดทุกวัน
ป้าป้าไปแบงกอกไปแบงกอก
อ๋ออยากไป Bangkok
เอาเหรอ อ๋อ you want to go
เอาไปไหม
ไป
Bangkok Bangkok Thailand?
बोलो
ไปลูก
On Saturday ไหม
जाएगा ना?
Come with me. โอ
जाएगा।
อ่า
เคไหม
อ่า อันนี้ room sister room อ๋อ
No, नहीं for mom room.
อ๋อ mom room mom room
हाँ बेटा।
Mom room.
ये मम मम क्या है?
ชาวบ้านชนชั้นกลางถึงล่างนะคะ เขาจะไม่ค่อยมีไฟแบบไฟเต็มบ้านไม่ค่อยสว่างเลยนะเพื่อนๆ จะติดเฉพาะห้องพักห้องนอนห้องครัวเป็นหลักๆ แต่ไฟทางเนี่ยก็จะต้องคลำทางเอา เดี๋ยวปูจะขอเปิดเป็นฟิลเตอร์นะคะ ปรับโหมดให้มันสว่างมากขึ้นเพื่อนจะได้เห็นชัดมากขึ้นนะคะ อ่ะ This is your room.
Yeah.
ประวัตินอนนี่
อ๋อ
อ๋อแต่ kitchen เป็น modern kitchen แล้ว
Modern kitchen เนาะ
อ๋อ modern kitchen, not old kitchen.
อ๋อ modern modern
Modern modern kitchen.
This one not freezer, no freezer or freezer.
<laughs> อุ้ยวัว
Grinder, grinder.
I cannot
เลี้ยงวัวอยู่ในบ้าน
This grinder.
อ๋อ this one for fire, right?
วัวกับแพะนะคะเพื่อนๆอยู่ในบ้านเลย
Grinder, grinder.
อ๋อ
นี่ห้องวัวนะคะ อ๋อ cow rooms
Yes,
cow room
yeah.
โอ้โห very big.
Because if cow stay outside,
Outside, in there.
somebody take
Stone เนาะ
Yeah, yes,
เรา store them อ๋อโอเค
yes.
เดี๋ยวนี้
ก็เลยต้องมาเก็บไว้ในบ้าน
And just now,
อ๋อเหรอ
ใช่
and season change now, cold.
อ๋อ
This one.
and season เพราะว่าอยู่อ๋อ
อ๋อ
Yeah,
โอเค
in house warm in house warm อ๋อ
yeah, yes.
อืมโอ้ very big.
อืม
อันนี้ kitchen เออสวยด้วยสวยด้วยสวยด้วย beautiful เลย
สวยด้วยนะ เงาใช่
อันนี้เป็นห้องครัวนะคะเพื่อนๆ ห้องครัวก็ห้องครัวเล็กๆนะคะ
แต่เป็นห้องครัวแบบ modern ไม่ใช่แบบห้องครัวแบบรุ่น
เออ
Have
อืม
old type.
อ๋อเหรอ
Yeah,
อะไรอ่ะเจ๊
already have.
เหมือนมาอีก step นึง
เออไป step คือแบบ Amazing มาก cow room
Yes.
Cow room very amazing
อ๋อ this one I see.
มีห้องวัวด้วย Take picture take
ไหน
Yeah, this one
picture นะ and video and video เนาะ
original original อ๋อฮะ
Okay, okay.
นี่นี่ต้องมาห้องนี้ นี่ original
ฮะ
original
Original kitchen เหรอ
ใช่แบบคนต่างจังหวัดบ้านเราเขาอยู่กัน
อู้อู้อู้
original เขาจะอยู่แบบนี้
โอ้ I like it.
Milk, right? This one milk
Milk, yeah.
เห็นไหมอร่อยนะเนี่ย
Milk นี่โอ้ย
เพราะว่า very fresh
เออเออ very fresh เนอะ
อืม
Warm, warm.
This is from that cow
Yes,
really?
อืม
yes.
นี่ก็คือนมนะคะที่ว่าเขารีดมาจากวัวเมื่อตะกี้ที่เขาเลี้ยง
ใช่ ใช่ สดๆเลย
โอ้โห What is that for fry?
เตา
Mm, yes.
ใช่
อ๋อ
So big.
โอ้เตาเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อน
เออ
You can put something here
ๆอ่า ฮะ
and you can make there.
ว้าว
ใช่
Yeah.
อือหือ
เนี่ยแหละเนี่ยแหละ original kitchen
ชอบชอบชอบ I like it I like it
ใช่ใช่ใช่
อืม โอเค How about second floor?
No second floor.
Not
อ๋อ
Roof.
finished
No,
Not finish.
no.
or just
Roof only.
อ๋อ โอเค roof roof only ด่าน
Rooftop. Yeah, yeah,
อ๋อ roof only เหรอ
ฟ้า
yeah.
อืม
ไป
ไป
โอเคนะจ๊ะ
Yeah, digital.
อะไรอ่ะ
มิเตอร์ไฟฟ้าบ้านเขาเป็นดิจิตอล
Yes.
เหรอ
โอ้ดิจิตอล
In Thailand no own one own.
No? Oh.
Next time I will show you
อะไร คุณนายถ่าย หมดเลยนะ
this one
ถ่าย
ไม่
high tech
หมดถ่ายหมด
เคยเห็นถ่ายหมด
high tech high tech more than in Bangkok
โอ้ยเราเปิดไฟนะเพื่อนๆ มันก็เลยไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่า เพราะว่าที่นี่มืดมาก
ใช่ไหม
ไม่เป็นไรอะเจ๊
ใช่ใช่
อุ้ยชอบมากเลยอะ
ชอบอะไรวะ
ชอบแบบว่าความ thank you ค่ะ
อันนี้บ้าน
thank you namaste
นี่อะไร
อ๋อ
อันนี้
แขก
เออ ห้องรับแขก ห้องรับแขก
เขาบอกว่ารอบหน้ามาก็นอนตรงนี้ได้
ฮะ
Come.
ไงมา
bye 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 bye
โอ้คุณชีวิตการทอดแบบนี้
ตอนนี้นะคะเราก็ได้เวลากลับโรงแรมเราแล้วนะคะ เพื่อนๆก็พาเพื่อนๆนะ มาชมบ้านวิถีชีวิตแต่ก็คือมาทำไมดึกๆใช่ไหม <laughs> ไป bye bye ค่ะ
ขอบคุณค่ะเขาเรียกอะไรว่าภาษาอินเดียขอบคุณว่าอะไร
สุเคีย
สุเคียสุเคียสุเคีย
มืดมากเลยอ่ะ